วิธีการเข้าฟังซูม คลิกที่ลิงก์สีฟ้า รอการโหลดข้อมูลนะคะ คลิกที่ Copy Link ค่ะ จะเห็นว่าลิงก์ถูก Copy แล้วแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดปิดค่ะ มันจะกลับมาที่หน้าเดิม แล้วเราไปที่ Google Chrome ค่ะ แล้ววางลิงก์ที่ Copy ไว้เมื่อกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วกด Enter ตอนนี้กำลังถูกนำส่งไปที่ Zoom โดยอัตโนมัติค่ะ รอสักครู่นะคะกำลัง Connect นะคะเชื่อมต่อไปที่ห้อง Zoom ค่ะ กดเลือกภาษาอังกฤษบรรทัดแรกคำว่า Wi-Fi ค่ะ เท่านี้คุณก็จะได้ยินเสียงแล้วนะคะ แตะไปที่หน้าจอที่ไหนก็ได้นะคะ จะเกิดฟังก์ชันขึ้นมาข้างบนสุดนะคะ บรรทัดแรก เราจะเห็นฟังก์ชันต่างๆ ขวามือนะคะ ซึ่งฟังก์ชันแรกจะเป็นรูปไมค์นะคะสำหรับเปิดปิดไมค์ ฟังก์ชันที่ สอง เป็นรูปกล้องนะคะ ฟังก์ชันที่ สาม สีเขียวๆเป็นการแชร์หน้าจอไม่เกี่ยวกับเราค่ะ ฟังก์ชันที่ สี่ เป็นการดูผลสมาชิกว่ามีกี่ท่าน ฟังก์ชันที่ ห้า กดเข้าไปแสดงความคิดเห็นค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายสีแดงๆ เป็นการกดออกจาก Zoom ค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับความรู้จากการเข้าฟัง Zoom ได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ